เห็ดอันนี้สิคะ เนี่ย เห็ดอะไรอะใหญ่มากเลย นี่ ตื่นเต้นเจอเห็ดชิคเก้นไหม วันนี้มาเดินในป่านี้นะคะ ไม่เคยมาค่ะ ก็ส่องดูด้วยว่ามีเห็ดไหม <laughs> มาครั้งแรก วันนี้คือแดดออกแล้วก็อากาศอุ่นขึ้น วันนี้ยี่สิบ เกือบยี่สิบองศาเนาะที่น้าหมีดูในคอมพิวเตอร์ ลุงก็เลยพามาเดิน ไกลจากบ้านขับรถประมาณครึ่งชั่วโมง โอ้เจอเห็ดแล้วนี่เพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะอ๋อ อันนี้เป็นเห็ดพิษ เพราะว่าเขามีไอ้ตรงนี้เนาะ เนี่ยน้าหมีอ่านมาถ้ามีเนี่ยมีแคปตรงเนี้ย is the poisonous นี่ก็เป็นเห็ดที่แก่แล้วค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ขึ้นที่ต้นโอ๊กด้วย ดูทางลงสิคะ เราต้องดูทางด้วย <laughs> ถ่ายคลิปไม่ดูทางก็เจอเห็ดแล้วแหละ นี่ small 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 เนี่ย เห็ดอันอย่างเนาะไปต่อค่ะ เป็นเห็ดปวกใช่ไหมคะ เนี่ย แต่ว่าเขาขึ้นราแล้วอะฝนตกเป็นเห็ดมีพิษใช่ปะเนี่ยเขามีแคปเนี้ย ฝนตกเมื่อวานไงคะเนี่ย เป็นทางแฉะเลย โอเค เนี่ย นี่ค่ะ ก็จะไปทางนี้ ไปที่มีน้ำ บ่อน้ำ What that Wildlife Sanctuary ก็เดินกันต่อแหละ เพราะว่าเริ่มมีแมลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ ลุงเจอเห็ดค่ะดอกใหญ่นี่
Behind it, the big guy.
โอ้
The big guy.
เพื่อนๆ อันนั้นน่ะ เดี๋ยวก่อนนะน้าหมีเข้าไป เห็ดอันนี้สิคะ เนี่ย เห็ดอะไรใหญ่ๆมากเลย นี่ นี่โอ้โหใหญ่มากเลยเก็บไว้ที่เดิม ให้เขาออกอีกปีหน้า สีอะเนี่ย เก็บแล้วนะ เกอร์เลย อันนี้แก่แล้วเนาะ เจอเห็ดปะการัง เนี่ย เก็บไปนิดนึงนะ นี่เนาะ เห็ดปะการังกินได้ แต่ว่าเขามีนิดเดียวอะน้าหมีก็ปล่อยเขาไว้ที่นี่ก่อน ปีหน้าเนาะเขาออก อ่า เอากระจายกระจายไป ปีหน้าเขาได้ออกอีก เราก็มาใหม่ ลุงจิมช่วยหาใหญ่เลยค่ะ นกบลูเจเพียบเลยค่ะ เพื่อนๆเห็ด โอ้โอ อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ อันนี้คล้าย blue velvet เลยเนาะ แต่น่าเป็นพิษแน่เลย เดี๋ยวดูสปอร์ เออ อันนี้เป็นพิษ เนี่ย เพราะว่าเขามีวงแหวนสีน้ำตาลรอบๆ อันเนี้ย เนี่ย เพราะว่าครั้งที่แล้วน้าหมีเก็บ blue velvet ไป เอ่อ จากที่ป่าต้นสนเนาะ เจออีกแล้วค่ะเนี่ย เนี่ย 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 เพื่อนเจอเห็ด chicken เพื่อน เดี๋ยวก่อนนะคะนี่ ตื่นเต้นเจอเห็ด chicken ไหม อืม อืม How? How I can ไปต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เห็ดปวกเพียบเลย เนี่ย หลงทางแล้วค่ะ เมื่อกี้นึกว่าเป็นออกทางออกถนนใช่ปะแต่เป็นบ้านคน Google แม่ง <laughs> โคตรเลยอะ ให้ไปออกทางบ้านคนเขาก็ด่าเอาดิ private คือมันเป็นทางข้างหลังบ้านเขาไง มันต้องเดินผ่านบ้านเขาไปแล้วบ้านเขาใหญ่มากเลยอะ อืม เจอยิงแน่ เหลืองอร่ามเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เห็ดอะไรวะเนี่ย เห็ดไก่ น้ำหมีก็หั่นไปแล้วบางส่วนจะผัดกับน้ำมัน เจอ helper นะ ลุงจิมช่วย
Go auntie up.
I cannot go out ดูซิเพื่อนๆ เด็ก แมว ออกข้างนอกบ้าน เอาละก็จะใส่ Chicken of the Wood ก็ปรุงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย oyster sauce แล้วก็ pepper
One minute.
เหมือนเนื้อไข่เลยเพื่อนๆ อืม What you think? Like a chicken meat?
A little like a chicken meat.
Yeah, okay.